เซอร์ไพรส์ดาราสาวโผล่เป็นสาวใน Take Me Out Thailand เป็นสาวเซ็กซี่เบอร์ต้นเมืองไทยจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับแน๊ต เกศริน ชัยเฉลิมพลที่ก่อนหน้านี้แฟนคลับต่างร่วมแสดงความยินดีที่เธอนั้นประสบความสำเร็จทุ่มเงินซื้อบ้านหรูและกำลังต่อเติมให้สวยเป๊ะ แต่ล่าสุดเธอทำแฟนคลับฮือฮานั้นเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆ เมื่อจู่ๆเธอโผล่เป็นสาวสวยโสด รายการ Take Me Out Thailand ในตอนล่าสุด 27 พฤศจิกายน 2564 ทำเอาหนุ่มๆ อึ้งอ้าปากค้าง ตั้งแต่เปิดตัวเลยทีเดียว งานนี้สาวแนทต้องเลือกดับไฟหนุ่มๆ ทั้งที่เปิดไฟค้างไว้เพียงเลือกแค่หนึ่งคนเท่านั้น สำหรับหนุ่มที่สาวแนทเลือกคือไมค์ชนพันธ์นั่นเองจ้า